สิริสิริมีเรื่องจะถาม ไม่รู้ว่าสิริจะตอบได้หรือเปล่านะ
ถามอะไรลูกพี่สิริตอบได้หมดทุกเรื่องอยู่แล้ว
ไม่ค่อยจะเก่งเลยนะสิริ คือ กินเหล้าอ่ะมันมีข้อดีอะไรไหมสิริทำไมคนถึงชอบกินกันจังเลย
มีสิลูกพี่ ข้อดีของการดื่มเหล้ามีอยู่ 5 ข้อ ข้อ 1 เป็นนักปราชญ์ฉลาดรอบรู้ไปหมดทุกเรื่อง ใครพูดอะไรก็รู้ไปหมดทุกเรื่อง ข้อ 2 เป็นเศรษฐี เวลาเมาแล้วจ่ายไม่อั้น ข้อ 3 เป็นศิลปิน ร้องรำทำเพลงแบบไม่อายใคร และก็ร้องได้ทุกเพลงด้วยนะ ข้อ 4 เป็นจอมยุทธ เก่งขึ้นมาทันทีเลย ไม่กลัวใคร ตีได้แม้กระทั่งพวกเดียวกัน ข้อ 5 เป็นเทพ กลับถึงบ้านแบบโดยที่ไม่รู้ตัว ว่ากูกลับมาถึงบ้านได้ยังไง 5 ข้อนี้ลูกพี่มีหมดทุกข้อเลยนะ